สวัสดีค่ะ มาพบกับ pui uk-supon channal นะคะ วันนี้นะคะก็มาเจอกับเพื่อนๆเช่นเคยนะคะ ก็มาสวัสดีนะคะ ทั้งเพื่อนๆที่อยู่ที่ไทยนะคะ แล้วก็อยู่ที่ UK นะคะ แล้ววันนี้นะคะปุ้ยก็มาเจอทุกเช้าเหมือนเดิมนะคะ ก็มาแต่งหน้านะคะ แล้วก็มาทักทายเพื่อนๆด้วยนะคะ ทุกๆเช้านะ แล้วก็ สำหรับสินค้านะคะ เพื่อนๆคนไหนสนใจสินค้าอะไรนะคะ เข้าไปดูใน FB สุพรเออร์วินได้เลยนะคะ แล้วก็ ทักทายปุ้ยมาหลังบ้านนะคะ แล้วปุ้ยจะจัดส่งสินค้าไปนะ มาแบบชิวๆกันดีกว่านะ ตอนนี้นะ ปุ้ยก็จะเริ่มแต่งหน้าเลยนะคะ แล้วก็พูดคุยกันไปด้วยนะ ใครอยากทักเข้ามาคุยได้นะ คะ ก็ทักเข้ามานะ อันนี้ปุ้ยก็ลงวัสลีนเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ปุ้ยก็จะลงครีมนะ ตัวนี้นะคะ เห็นปะ <laughs> ก็เหมือนเคยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ปุ้ยก็จะลงนะคะตัวนี้นะ ตัวนี้นะคะ ค่ะลงพื้นเด้อ นะคะ ก็จะลงนะคะ นะคะ ก็ลูบไปเนาะ จะ ลูบไปอย่างนี้นะ แล้วก็เสร็จแล้วนะคะ ก็เกลี่ยนะคะ เกลี่ยหน้าเด้อ นะคะ อย่าลืมเกลี่ยคอด้วยนะ ให้มันแบบเสมอกันนะ เท่ากันนะ <laughs> ค่ะ ต่อไปนะคะ ปุ้ยก็ แป้งพับเลยนะจ๊ะ แป้งพับเลยนะ นะคะเสร็จแล้วนะก็ ด้านนี้นะ นะคะก็ นะนี่ก็คือแป้งพับเด้อค่อยๆลงนะคะลงคอด้วยนะ เสร็จแล้วจ้าเสร็จแล้วนะคะแล้วก็จะลงแป้งฝุ่นเลยนะคะแป้งฝุ่นนะคะ ค่อยๆไปเด้อ ค่อยๆลง <laughs> ค่อยๆไปพูดเหมือนแบบ <laughs> ขับรถ <laughs> ไม่ใช่นะคะ <laughs> แต่งหน้าเด้อนี่เด้อ <laughs> นะ ค่อยๆลงพื้นค่อยๆลงทีละตัวนะคะแล้วก็ใจเย็นๆนะ เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปนะคะปุ้ยก็จะลงคิ้วเด้อ ลงคิ้วนะคะ นิดหนึ่งนะ สวัสดีนะคะสวัสดีตอนเช้าจ้า นะคะ เสร็จแล้วก็ใส่เลยนะจ๊ะลงเลยนะ เสร็จแล้วจ้า <laughs> เสร็จแล้วนะคะ ก็ปิดฝาเด้อ สวัสดีเพื่อนๆทุกเช้านะคะ เพื่อนก็จะออกมาอย่างนี้เลยทุกวันนะคะ จนบางเพื่อนบางคนแบบจำได้ละ <laughs> จำได้ดีค่ะ <laughs> ปุ้ยดีใจนะ ถ้าเพื่อนๆจำปุ้ยได้นะ จำได้เลยเนี่ย คอนเทนต์เนี้ย ไอ้นี่นะเนี่ย <laughs> ไอ้ปุ้ยนะเนี่ย ปุ้ย UK นะเนี่ย แค่นี้ก็เป็นกำลังใจแล้วนะ การทำช่องนะ โอเคปะค่ะ ได้นะ ยังได้อยู่นะ ขอเขียนหน้านิดนึงนะคะ ให้มันเท่ากันเด้อ ต่อไปจ้า ลงลิปนะคะ ลงลิปนะ วันนี้มาซะนางชมพูเลย โอเคค่ะ ได้นะ วันนี้ลงชมพูสว่างเลยนะคะ ถ้าใครอยากลงที่ปัดแก้มสีชมพูก็ลงเลยนะคะ ปุ้ยก็จะแบบนี้นะคะ แบบง่ายๆสไตล์ปุ้ยนะค่ะยังไงนะคะ ปุ้ยก็ ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ปุ้ยด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนนะคะ จะมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ รวยๆปังๆกันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ปุ้ย uk-supon channal ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย